สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้ฟังก์ชัน Interactive Surface Design นะครับในการสร้างโมเดลแบบ Surface เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการออกแบบตัว Handguard ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ผมก็มี Sketch ที่เป็น Curve ที่ผมได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ทำการนำเข้า ไฟล์ที่เป็นรูปนะครับ ที่เป็น front view นะครับ เพื่อ นำมาเป็นโครงในการสร้างสเก็ตนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปรับขนาด แล้วก็ปรับ ลบ background ออกนะครับ ให้มันสอดคล้องกับ ตัวโมเดลนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการนำเข้าไฟล์ที่เป็นรูปมาวางบน Top View นะครับ ผมก็เลือก รูปที่เป็น Top View มาวางอันนี้นะครับ แล้วผมก็ทำเหมือนเดิมครับ ปรับขนาด ให้มันสอดคล้องกับโมเดล แล้วก็ปรับลบ background ที่เป็นสีขาวออกนะครับ อันนี้ก็ผมก็นำรูป เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งรูปพวกนี้ก็จะนำมาถูกใช้มาเป็นโครงในการสร้างสเก็ตนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราจะใช้ฟังก์ชัน Surface เราก็มาที่ Style ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาสร้าง Curve ก่อนนะครับ การสร้าง Curve เนี่ยเราก็จะมีหลายแบบนะครับ ว่าจะเป็นแบบ 3D Curve หรือว่าเป็นแบบ Curve on Plane นะครับ ในที่นี้เป็น 3D Curve ก่อนนะครับ ผมก็ทำการลากเส้นตามที่เห็นนะครับ จากนั้นผมก็มาใช้คำสั่ง Curvature Analysis นะครับ เพื่อ ปรับเส้นให้สวยงามตามความเหมาะสมนะครับ จากนั้นนะครับใน Creo เนี่ยก็ยังมีโหมด 4 วิวนะครับ ก็คือจะแสดง 4 วิวนะครับ ก็จะช่วยให้เราเวลาเราทำการปรับ หรือ modify curve นะครับ ที่วิวใดวิวหนึ่งเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบแบบ real time นะครับ ไปยังวิวอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการดีไซน์นะครับ ตามที่เห็น พอเราปรับตามความพอใจแล้ว เราก็ออกจากโหมดนั้นมานะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นนะครับเราก็มาสร้าง curve นะครับที่ด้านล่างนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการลากเส้นนะครับ แล้วก็ทำการปรับ Curve ให้สวยงามตามความเหมาะสมนะครับ ก็มาที่ Curve Edit จากนั้นก็ทำเหมือนตอนแรกครับ จะทำการปรับเปลี่ยนใดๆก็มาที่โหมด4 วิวตรงนี้นะครับ เพื่อช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าอันนี้ ผมปรับวิวด้านบนอยู่นะครับ มันก็จะ เอฟเฟกไปยังวิวอื่นๆด้วยนะครับ พอปรับวิวด้านล่างปุ๊บ ก็ยังมันก็จะเอาเอฟเฟก ไปยังวิวอื่นเช่นกันนะครับ พอปรับเสร็จก็กดโอเคออกมานะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาสร้าง Curve on Plane นะครับ เป็น Sketch ที่อยู่บน Plane อันนี้ผมก็จะ กำหนด Plane ที่ผมจะวาด Sketch ก่อนนะครับ แล้วก็ มาทำการ สร้าง Sketch นะครับ ผมก็คลิกที่เส้น อ้างอิงเส้นอื่นนะครับ จากนั้นเส้นนี้มันก็จะไปปรากฏบน Plane ที่เรากำหนดนะครับ ในที่นี้เป็น Plane Right นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาสร้าง Sketch on Plane ที่ บริเวณด้านข้างด้วยนะครับ ผมก็มากำหนดตำแหน่งของ Plane นะครับ แล้วก็ สร้าง Sketch นะครับ สามารถทำการmodify ก็ได้นะครับ โดยการเลื่อน Plane พอเราเลื่อน Plane ปุ๊บเนี่ย ตัว Curve ก็จะเลื่อนตาม Plane นั้นไปด้วยนะครับ ส่วน อีกด้านหนึ่งก็ทำคล้ายกันนะครับ ก็มากำหนดตำแหน่ง Plane ก่อน แล้วก็ คลิกเส้นอ้างอิงนะครับ ในการสร้าง Sketch นะครับ จากนั้นก็จะได้เป็น Curve ออกมา เสร็จแล้วก็ปรับตามที่เราต้องการนะครับ ก็กดพอเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็มาทำการสร้าง Surface นะครับ ผมก็ มาที่คำสั่ง Surface แล้วก็คลิกเส้นที่ผมจะให้เป็นเส้นอ้างอิงในการสร้าง Surface นะครับ ก็จะมีเส้นขอบแล้วก็เส้นโครงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้Surface ผิวแรกมาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะสร้าง Surface ที่ผิวอื่นๆด้วย ผมก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือสร้าง Sketch ก่อน ตามที่เห็นนะครับ พอได้ Sketch ปุ๊บ เราก็มา สร้าง Curve บน Sketch ที่เราสร้างนะครับ จากนั้นในส่วนที่ว่างตรงนี้ ผมก็จะสร้าง curve ขึ้นมาเพิ่มนะครับ เพื่อให้เป็น โครง Surface ที่ มีลักษณะแม่นยำมากขึ้นตามที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถกำหนดจุดปลาย ให้มัน tangent กับ Surface ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใช้โหมด4 วิวตรงนี้นะครับ เพื่อ ปรับเส้น curve ให้ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ หลังจากนั้นพอได้เส้น curve ที่เราสร้างขึ้นมาเราก็มาสร้าง Surface นะครับ ถ้าเราอยากให้ Surface มีความแม่นยำมากขึ้นเราก็มาสร้าง Sketch เพิ่ม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นโครง Sketch นะครับ เส้นโครง Surface นะครับ จากนั้นผมก็มาสร้าง Surface ตามเส้น พวกนี้นะครับ ผิวด้านล่างก็ทำเหมือนผิวด้านบนนะครับ ก็สร้างสเก็ตก่อนแล้วก็ สร้าง Surface ตามสเก็ตที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นก็มาทำการปรับในโหมด4วิวนะครับ ทำการปรับก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็คลิก บริเวณจุดใดจุดหนึ่งบนเส้นนะครับ แล้วก็ทำการลากตามที่เราต้องการ นะครับ จากนั้นก็มาสร้าง Surface นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Surface ที่ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ทำการวิเคราะห์ก่อนนะครับ เราสามารถทำการวิเคราะห์ Surface ก็ได้ว่า Surface เนี้ยมัน มีลักษณะที่เหมาะสมสวยงามแล้วหรือยังนะครับ ก็จะแสดงผลตาม ลายขาวดำเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราก็ มาทำการลบรูปที่เรา import เข้ามาออกไปนะครับ แล้วก็ในแต่ละ Surface ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย หลังจากที่เราสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาทำการรวมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็มาคลิกในแต่ละ Surface นะครับ แล้วก็ merge ให้เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ อันนี้ผมก็จะทำการเล็มบางส่วนออกไปนะครับ ก็คลิก Sketch แล้วก็ คลิก Remove Material ปกตินะครับ จากนั้นผมก็มาใส่ ราว ในระหว่าง Surface ที่ต่างกันก็ได้นะครับ ทีนี้นอกจาก Merge แล้วเนี่ยผมก็ จะทำการคว้านก็ได้นะครับ คว้านตามรูปก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างก็ทำคล้ายกันนะครับ จากนั้นก็มาใส่ราวตามบริเวณขอบต่างๆนะครับ ปรับแต่งให้สวยงาม ครับ จากนั้นก็ใส่พวกความหนานะครับ ตามที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็น Surface ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มา โชว์ ส่วนประกอบอื่นๆนะครับ ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็สามารถทำการ ปรับเปลี่ยนพวก curve อะไรพวกนี้ได้นะครับ พอเราแก้ไข curve เนี่ย พอเราแก้ไข curve ปุ๊บ Surface ที่เราสร้างมามันก็จะปรับเปลี่ยนไปตาม curve ที่เราแก้ไขนะครับ อย่าง flexible นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวโครง handguard ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ พอมาประกอบเข้ากับ ตัวโมเดลที่เป็น assembly ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีลักษณะที่สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานฟังก์ชัน Interactive Surface Design นะครับในซอฟต์แวร์ Creo ก็ขอขอบคุณผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ